สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เราก็จะมาพูดว่าในยิ่งยุคปัจจุบันเศรษฐกิจปี 2025 ขึ้นไปเนี่ย เราจะเห็นด้วยว่าจริงไหมนะครับว่าเงินทำให้ชีวิตราบรื่น ซึ่งเป็นยุคที่มีเศรษฐกิจเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก เงินยังมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะครับที่จะกำหนดว่าเป็นความสุขหรือเป็นความสำเร็จถ้าเกี่ยวกับเงิน แต่อาจจะมาเกี่ยวข้องกับความเพลิดเพลินความราบรื่นหรือความสนุก เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของเงินที่จะมีในช่วงยุคนี้เนี่ยในปี 2525 เนี่ยก็คือในเรื่องของความมั่นคงทางการเงิน เพราะถ้าเงินเนี่ยช่วยให้เราเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อยู่อาศัยหรือยารักษาโรค แล้วก็ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีอะไรที่เราต้องเข้าถึงในเรื่องแอปเนี่ยทุกอย่างเราต้องมีค่าใช้จ่ายในการใช้ชั่วโมง Wi-Fi หรือในการเรียนรู้ ข้อมูลต่างๆ ซึ่งเงินจะช่วยในเรื่องปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้ เงินจริงๆแล้วช่วยวางแผนอนาคตให้กับครอบครัวให้กับตัวเอง อย่างเช่นถ้าใครมีบุตรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาบุตร อาจจะเช่นอยากจะให้ส่งต่อจบปริญญาโท หรือจบปริญญาตรีหรือบางคนส่งต่อเรียนนอก ซึ่งขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละบุคคล ซึ่งการเกษียณก็มีความสำคัญเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการที่จะเอาตัวรอด หรือว่าของเด็กรุ่นใหม่รุ่นลูกเนี่ยก็จะมีบางคนที่อาจจะด้วยเรื่องเงินเฟ้อหรือเศรษฐกิจที่แปรผันไป ซึ่งงานก็จะหายากมากขึ้นเด็กยุคใหม่นี้ ซึ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไม่เหมือน 30-40 ปีที่แล้ว แล้วก็เราจำเป็นต้องดูแลเรื่องตัวเองในเรื่องการตอนชราตอนเกษียณอายุจำเป็นต้องมีเงิน ก้อนหนึ่งไว้สำหรับช่วยอนาคตและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการป่วยจากการทรุดโทรมของร่างกายตามอายุกาลเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเข้าถึงเงินเนี่ย มันมีตั้งหลายอย่าง เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษาที่ดี มีความรู้มีประสบการณ์ และเราต้องเข้าถึงใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตต่างๆ หรือแอปพลิเคชันให้เป็น เงินเนี่ยมันเป็นต้นทุนในการลงทุน บางคนถ้าอยากเริ่มธุรกิจก็จำเป็นต้องมีเงินทุน สิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพชีวิตเป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินความสนุกที่ผมบอกว่ามีความสนุก มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อน การเดินทางหรือการทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เงินไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องที่โฟกัส เพราะบางคนเนี่ยก็เงินไม่พอใช้ต้องใช้เงินเกินกว่าที่หาได้ บางคนใช้ฟุ่มเฟือยบางคนต้องหารายได้มาบันทึกครับจำเป็นต้องบันทึกรายได้รายรับ หรือว่ารายจ่าย วิเคราะห์ว่ารายได้เราเพิ่มได้ไหมจากเงินที่มีอยู่ แล้วเราตัดค่าใช้จ่ายออกไป ความคิดนะครับสองมือสองเท้าลงมือทำอย่างจริงจัง ขยันและประหยัดทำอย่างไรให้เหลือเงินมากที่สุด เพื่อ ใช้ชีวิตให้ราบรื่นและตามวัตถุประสงค์สำหรับเรื่องความอดทนซินแสก็เคยมีประสบการณ์ตอนเด็กๆว่าต้องการวิทยุสมัครเล่นอยากได้รุ่นที่มี 9,000 กว่า ป้าซินแสได้ให้เงินมา 3,000 กว่าซินแสก็อดทนเก็บเงินเกือบปีจนสามารถซื้อวิทยุสมัครเล่นที่อยากได้ รู้สึกภูมิใจที่เก็บเงินได้จนนำไปซื้อสิ่งที่อยากได้โดยไม่ต้องไปขอหรือไปยืมใคร เพื่อมาซื้อวิทยุสมัครเล่นในครั้งนั้น เรื่องนี้ก็เป็นการสอนให้รู้ว่าเราต้องอดทนต้องใช้เงิน อย่างจำเป็นจริงๆแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งอาจจะสัก 10% ก็ได้ครับที่เป็นสันทนาการเพื่อความสุขของเราอาจจะเกินความจำเป็นไปทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพความสัมพันธ์และความสมดุลก็จะทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตเพราะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดทุกคนเนี่ยต้องบริหารจัดการเงินอย่างชาญฉลาดและเรียนรู้ทางการเงินใช้เทคโนโลยีให้ประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันซึ่งเป็นยุคดิจิตอล อย่าลืมนะครับให้ความสัมพันธ์กับ ชีวิตและความสุขของครอบครัวและสร้างสมดุลให้กับชีวิตตนเอง